อำเภอศรีนครินทร์เดิมอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอเมืองพัทลุง ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศให้ ตำบลชุมพล ตำบลบ้านนา ตำบลลำสิน และตำบลอ่างทอง แยกออกเป็นกิ่งอำเภอชุมพล และเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงมีพระบรมราชานุญาต ให้อัญเชิญพระนามาภิไธยของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เป็นชื่อกิ่งอำเภอ และเพื่อเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ทรงมีพระเมตตา และทรงเสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรชาวอำเภอศรีนครินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ โรงเรียนวัดเกษตรนิคม ตำบลลำสิน อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้มีประกาศให้เปลี่ยนชื่อ กิ่งอำเภอชุมพล เป็นกิ่งอำเภอศรีนครินทร์ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงประกอบพิธี เปิดป้ายอาคารที่ว่าการกิ่งอำเภอศรีนครินทร์อย่างเป็นทางการ และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะกิ่งอำเภอศรีนครินทร์เป็นอำเภอศรีนครินทร์
อำเภอศรีนครินทร์ การขับเคลื่อนกิจกรรม อสจิตอาสาพัฒนา รักดิน รักน้ำ รักโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองร้อยอาสารักษาดินแดน อำเภอศรีนครินทร์ที่ สิบสาม ร่วมใจพัฒนา อำเภอศรีนครินทร์ได้ขับเคลื่อนโครงการ อสจิตอาสาพัฒนา รักดิน รักน้ำ รักโลก เพื่อเป็นตัวอย่างในการพัฒนาพื้นที่ ยกระดับคุณภาพชีวิต ตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยได้ดำเนินการตามแนวทางการขับเคลื่อนดังนี้ อำเภอศรีนครินทร์มีป้ายที่ว่าการอำเภอ บริเวณทางเข้าที่ว่าการอำเภอ และป้ายกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ ณ อาคารกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีนครินทร์ โดยสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน มีการบำรุงดูแลอาคารที่ว่าการอำเภอ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ ให้สะอาดเรียบร้อยสวยงาม และอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบริเวณที่ว่าการอำเภอ และบริเวณกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ โดยร่วมกับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ มีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่ ทางลาดสำหรับผู้พิการ และสุขาสะอาด อำเภอศรีนครินทร์ได้กำหนดเขตปลอดบุหรี่ และสถานที่สำหรับสูบบุหรี่อย่างชัดเจน และมีห้องสุขาที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อบริการให้แก่ผู้ที่มารับบริการ และได้จัดทำทางลาดสำหรับผู้พิการ มีบริการรถเข็นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการ โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก มีการปรับปรุง จัดระเบียบและรักษาความสะอาดเรียบร้อยบริเวณสภาพแวดล้อมโดยรอบที่ว่าการอำเภอ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ หลังจากการประชุมสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประจำเดือน จะกำหนดทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ดูแลความสะอาดในพื้นที่ที่ว่าการอำเภอ และบริเวณกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีนครินทร์ มีการบำรุงซ่อมแซมสิ่งก่อสร้างหรือถาวรวัตถุที่อยู่บริเวณโดยรอบ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีนครินทร์ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาและพัฒนาพื้นที่บริเวณที่ว่าการอำเภอ บริเวณกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ และบริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และบริเวณโดยรอบอาคารสถานที่ เพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน มีแปลงผักสวนครัวต้นแบบ และมีการเลี้ยงผึ้งและชันโรงในพื้นที่ของที่ว่าการอำเภอ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ มีการจัดทำแปลงผักสวนครัว บริเวณกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ และเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอศรีนครินทร์ โดยมีการปลูกผักสวนครัว เช่น ผักกาด พริก ข่า ตะไคร้ มะม่วงหิมพานต์ ผักชีใบเลื่อย มะกรูด ชะอม มะละกอ กระเจี๊ยบ และมีคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบในการดูแลแปลงผักสวนครัวของอำเภอ มีการสร้างความต่อเนื่องในการปลูกผักสวนครัว มีการออกคำสั่งมอบหมายให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวัน รับผิดชอบในการดูแลรักษา และรดน้ำแปลงผักเช้าเย็น มีการนำผลผลิตที่ได้จากแปลงผักสวนครัวไปบริโภค ได้นำผลผลิตที่ปลูกไว้ไปบริโภคเป็นอาหาร และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอ ก็สามารถนำกลับไปบริโภคที่ครอบครัวได้ มีการบำรุงดินอย่างถูกวิธี เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้ปุ๋ยคอกและเศษวัชพืช ในการบำรุงดินแปลงผักและพืชผลที่ปลูก น้ำคือชีวิต การดูแลรักษาแหล่งน้ำในพื้นที่ที่ว่าการอำเภอ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ บริเวณที่ว่าการอำเภอศรีนครินทร์ และกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีนครินทร์ ไม่มีแหล่งน้ำ แต่ได้มีการมอบหมายให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอ ตรวจตรา ดูแลรักษาระบบน้ำที่ใช้ในที่ว่าการอำเภอ และกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ ให้สามารถใช้การได้ปกติ การรักษาต้นน้ำ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ ได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในพื้นที่ที่ว่าการอำเภอ และได้เข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในพื้นที่ตำบลต่างๆ การพัฒนาแหล่งน้ำ กักเก็บน้ำ การรณรงค์และประชาสัมพันธ์ และร่วมกิจกรรมในการรักษาความสะอาดของแหล่งน้ำ สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีนครินทร์ ได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนารักษาความสะอาด และร่วมประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วน มีความรักหวงแหนในแหล่งน้ำของชุมชน ณ บริเวณแหล่งน้ำในพื้นที่วัดขัน ตำบลอ่างทอง โดยมีประชาชนจิตอาสา ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำเข้าร่วม การสร้างความรับรู้ในการรักษาแหล่งน้ำ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีนครินทร์ และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประเภทสำรอง ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาดูแล รักษาธรรมชาติ ในพื้นที่ตำบลต่างๆ ร่วมกับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อสร้างการรับรู้และรักษาความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำในพื้นที่ ครอบครัวมหาดไทยรักสิ่งแวดล้อม มีการสร้างจุดคัดแยกขยะและถังขยะเปียกลดโลกร้อนที่ถูกต้อง ได้มีการกำหนดจุดคัดแยกขยะอย่างชัดเจน เพื่อคัดแยกขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ และสามารถจำหน่ายได้ เช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว และได้จัดทำถังขยะเปียกเพื่อใช้ทิ้งเศษอาหารจากการประกอบอาหาร มีการสร้างการรับรู้และสนับสนุนการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมองค์ความรู้ การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้กับประชาชน ประชาสัมพันธ์การใช้ถังขยะเปียก และประโยชน์ของถังขยะเปียก โดยสาธิตวิธีการทำถังขยะเปียก และการใช้ถังขยะเปียกลดโลกร้อนให้แก่ผู้ที่สนใจ ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดน อำเภอศรีนครินทร์ มีการนำขยะรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ ได้นำเศษไม้และเศษวัสดุมาประกอบเป็นรังผึ้งสำหรับเลี้ยงผึ้งบริเวณกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอ และได้แจกจ่ายรังผึ้งจากการผลิตให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอนำไปใช้เลี้ยงที่บ้าน และได้มีการสาธิตการประกอบรังผึ้งให้แก่ผู้เข้ารับการอบรมค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ผ่านมา และได้มีการนำยางรถยนต์มาใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัว มีการส่งเสริมการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายการคัดแยกขยะ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีนครินทร์สนับสนุนส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะ เพื่อเป็นการลดภาระในการจัดเก็บ และเพิ่มรายได้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน โดยมีการแยกขยะที่สามารถจำหน่าย หรือนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ไว้ ณ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีนครินทร์ มีการส่งเสริมการเพิ่มรายได้ให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อำเภอศรีนครินทร์เป็นแหล่งปลูกผลไม้ที่สำคัญของจังหวัดพัทลุง การนำเศษไม้และเศษวัสดุมาใช้ประกอบเป็นรังผึ้งสำหรับเลี้ยงผึ้ง และแจกจ่ายให้กับสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนนำไปใช้เลี้ยงผึ้ง ณ ครอบครัวของตน นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้เสริมให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอศรีนครินทร์แล้ว ยังเป็นการส่งเสริมเพิ่มผลผลิตให้แก่ชาวสวนผลไม้ในพื้นที่ เนื่องจากผึ้งที่เลี้ยงจะทำหน้าที่ในการผสมเกสรให้แก่ไม้ผลของเกษตรกรที่ปลูก
อำเภอศรีนครินทร์มีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มีความหลากหลายด้านแหล่งท่องเที่ยว ควบคู่กับการดำเนินชีวิตตามวิถีชุมชน ชาวอำเภอศรีนครินทร์ได้ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักตามแนวทางพระราชดำริ และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ จนก่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรม เกิดประโยชน์สุขแก่ชาวอำเภอศรีนครินทร์อย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป